รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ ทุกๆสัปดาห์เราจะมีนัดกันเป็นประจำใครที่เป็นแฟนรายการเรารู้เลยว่าต้องเป็นคนรักสุขภาพและความสวยความงามนะคะคุณหมอขาวันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมมาทำสวยและดูแลสุขภาพเรื่องไหนดีคะ
ค่ะ จริงด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของผิวซึ่งเป็นปัญหาที่เจอบ่อยมากเลยในยุคปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะไม่ได้เจอเยอะขนาดนี้ สมัยนี้เป็นสิวทีก็รักษายาก
อืม อื
เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยคนเป็นเหยื่อของสิวที่มาจากผิวติดสเตียรอยด์
ม เหยื่อของสิวจากผิวติดสเตียรอยด์
ใช่ค่ะ
ผิวติดสเตียรอยด์มันเป็นยังไง
อยากรู้ต้องติดตา
แล้วเราตกเป็นเหยื่อหรือเปล่า
ม <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้สำคัญที่สุดเลย เดี๋ยวเรามาติดตามกันในสัปดาห์นี้เลยนะคะส่วนตอนนี้มีข่าวที่น่าสนใจรออยู่แล้วในช่วงหมอคุยข่าวค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความขาวกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี มาเริ่มต้นรายการด้วยช่วงหมอคุยข่าวนะคะ ข่าวที่หยิบยกมาปรึกษาคุณหมอวันนี้นี่เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์และเป็นข้อควรระวังให้กับคุณผู้ชมได้เลย เขาบอกว่าคนไข้คนนี้เนี่ยไปผ่าตัดไขมันใต้กระพุ้งแก้ม เพื่อจะทำหน้าเรียวที่คลินิกแห่งหนึ่งในประเทศไทย
อืม
แต่ปัญหาที่เจอคือเลือดออกจนปากบวมคล้ำหน้าบวมอ้าปากไม่ได้หายใจลำบากเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ค่ะ อืม
เราจะได้เห็นภาพตั้งแต่เขาเริ่มทำกี่ชั่วโมงว่าไปจนแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะใหญ่ขึ้นเรื่อย
น่ากลัวมาก แต่ในที่สุดก็ได้รับการรักษาจากแพทย์จริงๆ ผู้เชี่ยวชาญจริงๆ ก็อาการดีขึ้นนะคะเขาบอกว่าสาเหตุที่เขาไปทำ
ๆอืมอืม
เขาเห็นคลินิกโฆษณาว่าเนี่ยแพทย์บินไปอบรมได้ certificate ที่เกาหลีมา 5-6 วัน
อืม
วิธีการทำแบบนี้นะคะแต่แพทยสภาของไทยบอกว่ายังไม่มีรับรอง
อืมอืม
มันมีด้วยเหรอคะไอ้ผ่าตัดไขมันใต้กระพุ้งแก้ม
ใช่ใช่ ใช่ตรงกระพุ้งแก้มเราเนี่ยจะมีไขมันอันหนึ่งนะคะซึ่งมันจะอยู่ระหว่างกล้ามเนื้อที่เราใช้เคี้ยว
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งบางคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาพันธุกรรมนะที่มีตัวไขมันอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าปกติก็เลยทำให้ดูแก้มป่อง
อื
เพราะฉะนั้นแล้วพอแก้มป่องก็ทำให้ดูแบบไม่พอใจฉันอยากที่แบบว่าหน้าเล็กๆอะไรประมาณนี้ก็ต้องพยายามไปเอาออก
ม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะซึ่งก็เลยทำให้ไอ้วิธีการอันนี้มันกลายเป็นวิธีการที่ได้รับความนิยม
อืมอืม
นะคุณแนนเป็นวิธีการหนึ่งที่เกาหลีเขาก็ทำเยอะ
ค่ะ
บ้านเราก็ทำไม่น้อย
ค่ะ
เป็นการผ่าโดยฉีดยาชาเฉพาะที่ทำจากกระพุ้งแก้มด้านใน
ค่ะ
ก็คือก็เปิดเข้าไปในปากด้านในแล้วก็เอาไขมันอันนี้ออกมาแต่ว่าตรงตำแหน่งตรงเนี้ย มันจะมีทั้งเส้นเลือดทั้งเส้นประสาทอยู่เยอะเหมือนกัน
ค่ะ
นะเป็นตำแหน่งที่เวลาทำก็ต้องระวังอย่างในรายนี้ปัญหามันเกิดจากการที่อาจจะฉีกของพวกเส้นเลือดบริเวณนี้ก็เลยทำให้เกิดปัญหา นะก็คือมีเลือดออก
อืม
แล้วก็เลือดคั่งมากขึ้นแล้วก็เลยทำให้แก้มค่อยๆใหญ่
โอ้ย
จนกลายเป็นหน้าเป็นมูนเฟสไปเลยหน้าคือแบบค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นื
อ มน่ากลัวมากอย่างนี้เสี่ยงถึงเสียชีวิตได้นะคะแบบนี้
มันก็จะทำให้การหายใจลำบากคือถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้มีเลือดออกเรื่อยๆแล้วคุณไม่ไปทำอะไร
อ๋อ ค่ะ
ไขมันบริเวณตรงนี้เนี่ยโดยปกติเวลาที่เราอายุมากขึ้นน่ะไขมันตรงนี้มันจะหายไปอยู่แล้ว
ค่ะ
งั้นถ้าสมมติว่าเราไปทำตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆพอเราอายุมากขึ้นน่าจะแก่เร็ว
อ๋อไขมันหายไปก่อนวัยอันควร
ถูกใช่
ค่ะ
หน้าก็จะแก่เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์ก็จะต้องเลือกให้ดีว่าเอ้ยใครถึงควรจะทำอย่างในภาพก่อนทำแก้มก็ไม่ได้ป่อง
เหมาะอื ม เออ
งั้นพอออกไปเนี่ย แน่นอนเลย หน้าต้องแก่ลงมากกว่าที่น่าจะสวยขึ้น
อืม อืมเพราะฉะนั้นคนที่เหมาะจะทำวิธีนี้ก็คือคนที่แบบแก้มป่องมากๆอืม
ใช่มันได้แก้มป่องมากๆคือหน้าคุณเป็นแบบนี้รูปหน้าคุณเป็นแบบนี้พอคุณอายุมากขึ้นรูปหน้าคุณก็ยังป่องแบบนี้คืออย่างเงี้ยโอเคถ้าคุณอยากจะเอาออกนี่โอเค
ค่ะ ค่ะ
คุณต้องนึกถึงว่าในอนาคตเนี่ยการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติของมนุษย์ aging face ก็คือหน้าที่แก่ลงของมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันจะมีการหายไปของไขมันอยู่แล้วเป็นส่วนหนึ่งที่ไปสมทบกับการที่มีการยุบตัวของกระดูกเพราะฉะนั้นหน้าคุณจะตอบลงอยู่แล้ว
อืม
งั้นการจะเอาอันไหนออกก็ต้องระวัง
ค่ะแล้วปัญหาแต่ละคนที่มีไม่ได้หมายความว่าจะใช้วิธีเดียวกันได้หมดที่จะแกู้ไข
ถ กใช่เคสนี้ดูง่ายๆเลยคือหน้าคุณไม่ได้ป่องเยอะตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรใช้วิธีนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ นะคะก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่อยากจะมีหน้าเรียวหน้าเล็กลงโดยใช้วิธีผ่าตัดไขมันใต้กระพุ้งแก้มนี่พิจารณาให้ดี
วิจารณญาณสำคัญมากค่ะ
นะคะอ่ะผ่านไปกับปัญหาของคนแก้มป่อง
ค่ะ
<laughs> แต่เดี๋ยววันนี้สัปดาห์นี้คุณหมอจะชวนเราคุยกับปัญหาของคนเป็นสิว
คุณแนนแต่ไอ้แก้มป่องเนี่ยคนที่ผิวติดสเตียรอยด์หรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องการใช้สเตียรอยด์ก็ทำให้มีปัญหาแก้มป่องได้เหมือนกัน
ค่ะ จริงเหรอคะ
<laughs> ใช่
อ่ะถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้ผิวที่ติดสเตียรอยด์จะส่งปัญหาอะไรบ้างนั้นแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหมอชวนคุยกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดอาหารล้างพิษหัวหอมช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล LD ซึ่งเป็นตัวไม่ดีเพราะก่อให้เกิดโรคหัวใจค่ะนอกจากนี้ยังช่วยทำให้ระบบทางเดินหายใจทำงานดีขึ้นช่วยรักษาโรคหอบโรคทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้และที่สำคัญช่วยรักษาโรคเบาหวานเพราะทำให้ระดับน้ำตาลคงที่ค่ะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมีโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร 0-2954-9440-1 089-900-6100 หมอชวนคุยสัปดาห์นี้ค่ะ คุณหมอชวนเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของเหยื่อสิวผิวติดสเตียรอยด์
ค่ะ
เริ่มจากทำความรู้จักกับสเตียรอยด์กันก่อน เคยได้ยินแต่จริงๆอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรคะคุณหมอคะ
จริงๆแล้วไอสารสเตียรอยด์เนี่ยก็เป็นชื่อยาอันหนึ่งก็คือมาจากคอร์ติโคสเตียรอยด์คือเป็นยาที่มีประโยชน์มากเหลือเกินอันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่ากลายเป็นว่าคนรู้จักสารสเตียรอยด์ในแง่ลบ เพราะว่ามันถูกใช้อย่างไม่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
อาจจะใช้ขนาดที่เยอะเกินไปใช้นานเกินไปมันใช้ในการรักษาโรคแต่ว่ามันก็สามารถจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ถ้าใช้อย่างไม่ถูกต้อง
อ๋อซึ่งสารสเตียรอยด์เนี่ยมันมีทั้งประเภททาและทานใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่คือมันแบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่ใช้ภายนอกกับกลุ่มที่ใช้ภายในกลุ่มที่ใช้ภายนอกเนี่ยก็เยอะแยะหมดเลยอย่างเช่นใช้หยอดตา
ค่ะ ค่ะ อืม อื
พ่นจมูกก็ได้ในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะคะซึ่งบางทีหมอจะสั่งจ่ายให้ใช้ยาสเตียรอยด์หยอดตา
ม ค่ะ อืม
เขาก็จะมีวิธีใช้ว่าอ่ะคุณต้องใช้
ปริมาณเท่าไหร่
ปริมาณเท่าไหร่นะ
ระยะเวลาแค่ไหน
กี่หยดบางคนเอาละหมอสั่งมา1ครั้ง หมดแล้วฉันไปซื้อต่อ
เป็นอย่างนี้เยอะ
คุณหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วแพทย์เขาสั่งเขาก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคอันนี้ต้องใช้อันนี้มีความจำเป็นต้องใช้หรือไม่ควรจะใช้นานเท่าไหร่หมอมีคนไข้ที่มีปัญหาแล้วก็แพทย์สั่งให้มีการพ่นจมูกนะคะปรากฏว่าเธอก็ใช้ต่อเนื่องกันแบบว่า
อืม ค่ะ อื ม
4ขวด5 ขวด
อืม
นานมากซึ่งแพทย์ไม่ได้สั่งจ่ายและไปซื้อเองวันนี้ปัญหาก็เลยทำให้กลายเป็นเชื้อราในช่องปาก
ค่ะ ว้าย
จนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นเวลานานหลายปีก็ไม่สามารถที่จะกลับไปสู่ภาวะปกติ
โอ้
ต้องกลายเป็นคนที่มีปัญหาในช่องปากคือมีการเกิดเชื้อราแล้วก็มีอาการแสบเวลาทานอะไรก็จะมีอาการระคายเคืองในส่วนของช่องปากตลอดเวลา
ค่ะ นี่คือใช้สเตียรอยด์ผิด
นี่คือใช้สเตียรอยด์ผิดวิธีอีกอย่างที่เจอบ่อยๆก็คือการใช้ยาทา
อืม อ่า
เพราะเรารู้ว่าสเตียรอยด์เนี่ยมันถูกใช้ในการรักษาพวกโรคผื่นคันทั้งหลายนะเวลาเป็นผื่น
ค่ะ อืม
เวลามีภูมิแพ้อย่างเช่นโรคสะเก็ดเงิน โรคภูมิแพ้เรื้อรังโรคผิวหนังเรื้อรังก็จะมีการใช้ยาสเตียรอยด์เป็นระยะเวลานานแต่เวลาพวกนี้เวลาทาเขาก็จะมีวิธีทาอย่างเช่นเวลาทาหลังอาบน้ำผิวชื้นๆมีการเหมือนกับปิดทับให้ยาเนี่ยมันซึมเข้าไป
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นยากินเนี่ยยังโอเคคุณยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์เพราะคุณหาซื้อข้างนอกไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามยารับประทานเองมันก็มีผลข้างเคียงต่อเนื่องในโรคบางโรคมันมีความจำเป็นจะต้องใช้เป็นระยะเวลานานอย่างเช่นโรคเพี้ยนภูมิแพ้หรือโรคที่มีปัญหาเกี่ยวกับภูมิต้านทาน
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ถ้าใช้ไประยะเวลานานๆก็ทำให้เกิดปัญหาได้อย่างเช่นยาไปกดภูมิต้านทานทำให้คุณมีการติดเชื้อได้ง่าย
อืม
หรือว่าการทำให้เกิดความเสี่ยงของเบาหวานมากขึ้นเพราะยาทำให้มีการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ
อืม
หรือว่ามีการขับน้ำน้อยลงหรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความดันสูงนะคะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารที่เจอบ่อยๆปัญหาอื่นๆที่พบได้คือไปรบกวนพวกการเจริญเติบโตในเด็กอีกนะหรือถ้าให้ไประยะเวลานานๆก็อาจจะไปมีผลต่อพวกการสร้างฮอร์โมนของต่อมหมวกไต
อ๋อ ค่ะ
พวกนี้ก็จะไปมีผลต่อการทำงานของร่างกายของมนุษย์เนี่ยเยอะแยะมากมาย
มีหน้าล่ะที่คุณหมอเกริ่นมาว่าสเตียรอยด์เนี่ยคนแบบเหมือนกับมี
คนเลยกลัว
ใช่แต่นั่นมันเกิดจากการที่คุณใช้ผิดวิธี
ใช่
แล้วก็ไม่ใช้ตามแพทย์สั่ง
ใช่ คือบางทีอย่างเวลาแพทย์เขาจะสั่งยากลุ่มพวกนี้ใช้ก็จะต้องคอยดูตามอาการของไข้แล้วต้องมีการปรับขนาดยาตลอดเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
คือพอคุณอาการดีขึ้นปุ๊บเขาก็จะปรับเปลี่ยนลงหรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นยาตัวอื่น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการรักษาโรคในกลุ่มพวกนี้ต้องดูที่ต้นเหตุด้วย
ค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพูดถึงเรื่องความสวยความงามอย่างที่คุณหมอตั้งหัวข้อในสัปดาห์นี้คนก็มักจะดูแลผิวหน้าผิวพรรณเกี่ยวกับสิว
ใช่ใช่
แล้วการรักษาสิวส่วนใหญ่ก็จะมีสเตียรอยด์เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้นี่คือมันผิดวิธีขนาดไหนหรือว่ามันก่อให้เกิดอะไรกับหน้ากับสิวของเราบ้างคุณหมอ
คือปัญหาเนี่ยเวลาที่คนเป็นผื่นนะคะอย่างเช่นอาจจะมีโรคเซปเดิมอยู่นะคะหรือว่าเป็นกลุ่มของคนที่เป็นภูมิแพ้บ่อยๆแล้วต้องใช้ยาทาพวกสเตียรอยด์บ่อยๆเพื่อลดอาการผื่นแต่นี่ปัญหาคือพอใช้นานๆมันเลยทำให้ผิวคุณอ่อนแอลงแล้วก็กลายเป็นการกระตุ้นที่ทำให้เกิดสิวแบบหนึ่ง
ค่ะ อืม เออ
คือสิวที่เกิดจากการทายากลุ่มของสเตียรอยด์เนี่ยจะมี2กลุ่มนะคะคือกลุ่มหนึ่งเป็นสิวแบบธรรมดาซึ่งพวกนี้เขาจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับการเกิดสิวทั่วๆไป
ค่ะ ค่ะ
คือพอเห็นปุ๊บจะรู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นสิวสเตียรอยด์เพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันเลยแบบเดียวกันหมด
เหมือนกันเลยแบบเดียวกันแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไปทาตรงที่เป็นผื่นแล้วก็ทาซ้ำๆๆๆๆแล้วเกิดเป็นสิวขึ้นมานะหน้าตามันจะเหมือนกันหมดเลยเห็นชัดเลย
อืม ค่ะ อืมเกิดได้ทุกที่เลยเหรอคะคุณหมอ
ถ้าเป็นยังเป็นไม่มากมันจะเกิดเฉพาะตรงตำแหน่งที่เราทายา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นแบบให้เห็นชัดๆแบบเฉียบพลันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามันเป็นสิวที่หน้าเนี่ยอันที่สังเกตเห็นชัดว่าเป็นสิวที่มาจากผิวที่ติดสเตียรอยด์เนี่ยก็คือมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนรูขุมขนอักเสบมากกว่าอย่างที่หมอบอกว่าไอยากลุ่มนี้มันจะไปกดภูมิต้านทานทำให้มีผลต่อการติดเชื้อนั้นกลุ่มของคนที่เป็นสิวผิวติดสเตียรอยด์เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของสิวที่มีลักษณะเหมือนกับรูขุมขนอักเสบที่เกิดจากการมีการเพิ่มขึ้นของเชื้อราเยอะ
อืม
จะเรียกว่าเป็นสิวมันก็ไม่เชิงแต่ว่าลักษณะคือมันคล้ายๆสิวมันเป็นรูขุมขนอักเสบที่มีการติดเชื้อรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะเป็นหัวแดงๆอักเสบมีหัวน้องๆอยู่ด้วยอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะมีอาการคันได้
อืม ค่ะ
อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสิวยีสต์
ค่ะ
ก็จะมีหน้าตาที่มันแบบว่าเป็นคล้ายๆกับเป็นหนองสีขาวๆเงี้ยแล้วรักษาหายยากอันนี้
อืม ค่ะก็คือถ้าเกิดคุณใช้สเตียรอยด์เป็นระยะเวลานานคุณก็อาจจะเกิดสิวสเตียรอยด์แบบนี้ซึ่งลักษณะคุณหมอบอกไปแล้วแต่ก็ยังสามารถรักษาได้
ค่ะ ใช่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  สามารถรักษาได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าที่สำคัญคือต้องดูว่าไอสาเหตุที่ทำให้คุณผิวติดสเตียรอยด์มาจากอะไรการที่คุณไปซื้อยาเองหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าบางทีเนี่ยมันเป็นเครื่องสำอางที่ผสมสเตียรอยด์หรือเปล่าไอ้พวกว่าครีมหน้าเด้ง
หน้าขาวหน้าเด้งหน้าใส
ครีมหน้าขาวครีมหน้าเด้งอะไรพวกนี้หรือบางทีเราอาจจะเกิดสิวผิวติดสเตียรอยด์ที่มาจากการที่ต้องรับประทานยาสเตียรอยด์ก็ได้เหมือนกันหรือบางคนคุณแนนเกิดจากการรับประทานไม่รู้ตัวอย่างเช่นพวกกลุ่มยาสมุนไพร
ค่ะ อืม อ๋อ
ยาชุดยาหม้อยาต้มยาผีบอกยาลูกกลอนทั้งหลายทานแล้วเห็นผลทันทีดีฉันก็ทานไปเรื่อยๆแต่รู้ไหมว่าอะไรที่มันเห็นผลทันทีอะไรที่มันเห็นผลรวดเร็วขนาดนั้นแมจิกขนาดนั้นมหัศจรรย์ขนาดนั้น
ยาลูกกลอนที่เขาบอกมีสเตียรอยด์ อืม ค่ะ อืม
ต้องระวังแล้วว่ามีสเตียรอยด์หรือเปล่า
อืม
หรือมาจากการฉีดสิวก็ได้
อืมเอออันนี้เคยได้ยิน
คือเวลาที่ คือเวลาที่เราเป็นสิวก้อนโตๆก้อนสิวหนองๆบนหน้าแล้วเจ็บแล้วก็ไปฉีดสิวแต่หมอจะมีคนไข้ที่ฉีดเกือบทุกวันน่ะ
ค่ะ ค่ะ อุ้ย
ซึ่งเราก็จะแบบว่าไม่ได้นะคะอย่าฉีดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ฉีดไปแล้วคุณต้องรอให้มันออกฤทธิ์ก่อน
อืม
ไม่ใช่ฉีดไปแล้ววันนี้ยังไม่ยุบพรุ่งนี้ฉันมาฉีดอีกละอะไรเงี้ยมันก็จะเยอะเกินไปนะคะและทำให้มีการอ่อนแอของผิวได้นะและทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องสิวติดสเตียรอยด์ขึ้นได้
อื ม ค่ะ ค่ะทราบสาเหตุของผิวติดสเตียรอยด์กันไปแล้วแล้วก็รู้ด้วยว่ามันจะก่อให้เกิดเจ้าสิวสเตียรอยด์นะคะคุณหมอบอกว่ารักษายาก
ค่ะ รักษายาก
แต่ก็รักษาได้
ค่ะ
อยากรู้ว่าจะรักษายังไงแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ หมอแนะสนับสนุนโดย Ortisin Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะ หนูมีปัญหาหัวเข่าดำ จะมีวิธีการรักษาอย่างไรได้บ้างไหมคะ
ผิวหนังบริเวณหัวเข่าหรือข้อศอกนะคะ เป็นผิวหนังบริเวณที่อยู่เหนือข้อ ซึ่งก็ทำให้มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา แล้วก็จะต้องมีการยืดขยายได้มากกว่าบริเวณอื่นๆนะคะสำหรับปัญหาหัวเข่าหรือข้อศอกมีสีคล้ำกว่าปกตินะคะ มักจะเกิดจากการที่ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยมีลักษณะด้านแห้ง แล้วก็หนากว่าบริเวณอื่นๆ ซึ่งสามารถแก้ปัญหาทำให้สีผิวจางลงจนใกล้เคียงกับสีผิวบริเวณอื่นๆได้ ซึ่งการรักษานั้น อาจจะไม่มีวิธีการรักษาที่ถาวรนะคะแต่สามารถช่วยให้ดีขึ้นจนสีใกล้เคียงกับบริเวณสีผิวปกติได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องดูแลกันต่อเนื่องเพื่อจะทำให้ผลการรักษาอยู่ได้นานๆสำหรับวิธีการรักษาถ้าจะให้เร็วที่สุดแน่นอนว่าก็จะเป็นการใช้เลเซอร์นะคะเลเซอร์ที่นำมาใช้ในการรักษาได้เนี่ยก็ควรจะเป็นเลเซอร์ที่มีความจำเพาะต่อเม็ดสียกตัวอย่างเช่น Q-switch ND YAG นะคะ หรือว่าอาจจะใช้ VPL ซึ่งเป็นแสงความเข้มข้นสูงก็นำมาใช้ได้ผลดีเหมือนกันอีกวิธีที่ช้าลงมาหน่อยแต่ก็ได้ผลดีเหมือนกันนะคะก็คือใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มผลัดเซลล์ผิวยกตัวอย่างเช่น AHA BHA เนี่ยนะคะซึ่งปัจจุบันมักจะมีผสมอยู่ในครีมทาผิวกายหลายยี่ห้อเลย แต่ว่า มักจะผสมอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำๆโดยทั่วไปก็มักไม่เกิน 10% ถ้าอยากให้ได้ผลเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ควรที่จะต้องอยู่ภายใต้ความดูแลของแพทย์เนื่องจากว่าการใช้ AHA หรือ BHA ความเข้มข้นสูงนั้น อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงมีผิวหนังอักเสบ ผิวแห้งผิวไวแสงแล้วก็อาจจะทำให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยคล้ำขึ้นกว่าเดิมได้นะคะอีกวิธีง่ายๆก็คือการใช้ครีมบำรุงทำให้ผิวชุ่มชื้นเป็นประจำทุกวันก็จะทำให้ผิวบริเวณเข่าหรือศอกที่มีความแห้งด้านเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มขึ้น นอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการใช้ครีมกันแดดนะคะเพราะว่าแสงแดดเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้ผิวบริเวณที่คล้ำอยู่แล้วเนี่ยยิ่งกลับคล้ำมากขึ้นได้ค่ะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมิโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่ 2 อยากขาวเหมือนสาวเกาหลีใช้จินเสงโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอย ปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี มีจำหน่ายที่ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่ 2 ของหมอชวนคุยค่ะ สัปดาห์นี้คุณหมออัจจิมาชวนเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของเหยื่อสิวผิวติดสเตียรอยด์ทีนี้พูดถึงสิวสเตียรอยด์เนี่ยมันมีสารตัวอื่นไหมคะที่ช่วยกระตุ้นทำให้มันเกิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือกลุ่มพวกยาสเตียรอยด์นี่เองคุณแนนคืออย่างที่บอกว่าคนบางคนจำเป็นจะต้องรับประทาน
ค่ะ
ยาสเตียรอยด์ซึ่งเราจะรู้จักกันในชื่อของเพรดนิโซโลน
ค่ะ
หรือบางทีก็อยู่รูปของยาฉีดเด็กซ่าเมทาโซนคือในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้หรือปัญหาเรื่องของภูมิเพี้ยนคือบางทีกลุ่มพวกนี้เขาก็จะมีปฏิกิริยาการแสดงการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆมันผิดปกติงั้นก็ต้องใช้ยาเพื่อจะกดภูมิซึ่งยาสเตียรอยด์มันก็มีข้อบ่งชี้ในการใช้ในกลุ่มคนไข้พวกนี้ซึ่งเวลาใช้ไปนานๆปุ๊บมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา
อืม
เพราะว่าพวกเขาเวลาหยุดยาปุ๊บมันก็อาจจะทำให้เกิดอาการกำเริบขึ้นมาได้ก็ต้องพยายามปรับขนาดยาและเราเองก็ต้องดูแลสุขภาพในกลุ่มพวกนี้ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคพวกนี้ต้องดูแลสุขภาพเพื่อให้สุขภาพมันแข็งแรงเราจะได้ไม่ต้องเกิดอาการและทำให้ต้องมาเพิ่มขนาดยาสเตียรอยด์
ค่ะ อื
มันก็มีผลเสียหลายอย่างต่อร่างกายอย่างที่หมอบอกไปแล้วนะอีกอย่างหนึ่งในกลุ่มคนไข้ที่ทายาสเตียรอยด์นานๆหรือจำเป็นต้องใช้ยาทาสเตียรอยด์ที่มีความเข้มข้นค่อนข้างสูงอย่างเช่นกลุ่มของยาทาบางอย่างก็อาจจะทำให้เกิดปัญหา
ม ค่ะ
นอกเหนือจากการเกิดสิวที่เราเจอได้บ่อยๆคือเป็นลักษณะที่เฉียบพลันนะคะให้เราเห็นว่าโอเคนะพอใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ปุ๊บเกิดสิวขึ้นมาจะมีอีกกลุ่มนึงคือทาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วทำให้เกิดปัญหาโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเช่นผิวบางลง
อืม
ออกแดดก็ไม่ได้นะคะแล้วหน้าก็จะแดงมากบางทีก็จะมีผิวแตก
ค่ะ
นะหรือบางทีก็ทาแล้วทำให้กลายเป็นผิวด่าง
อืม ค่ะ
หรือว่าใช้ฉีดแล้วกลายเป็นรอยบุ๋มเนี่ยนะคะก็เกิดจากอันนี้ได้หรือบางทีพอหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บกลายเป็นเห่อเป็นสิวผดขึ้นมา
อืม ค่ะ
สิวผดก็คือสิวยีสต์ที่เราพูดถึง
อืม
ก็คือเป็นภาวะที่ผิวติดสเตียรอยด์คือหยุดใช้ไม่ได้หยุดใช้ปุ๊บก็จะมีอาการขึ้นมา
ค่ะ โอ้โฮน่ากลัวจังเลย ถ้าเราตกเป็นเหยื่อแล้วเป็นสิวที่มาจากการติดสเตียรอยด์ไปแล้วเนี่ยคุณหมอรักษายังไงคะ
การรักษาก็จะเหมือนกับการรักษาสิวทั่วไปแต่ว่าที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นคือต้องพยายามปรับภูมิต้านทานของผิวให้กลับมานะคะหรือถ้ามีอาการพวกผื่นคันอักเสบร่วมด้วยก็อาจจะต้องไปใช้กลุ่มยาลดอาการผื่นคันโดยที่ไม่ใช่ยาในกลุ่มสเตียรอยด์
อืม ค่ะ
แต่ไม่ว่ายาอะไรก็ตามคุณแนนคือใช้เนี่ยต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์และที่สำคัญที่สุดคือต้องหาสาเหตุ
อืม
นะคะว่าการเกิดสิวผดหรือผิวแพ้สเตียรอยด์เนี่ยต้องไปหาต้นเหตุที่ทำให้เราต้องใช้ยากลุ่มพวกนี้คือบางทีบางคนเนี่ยมันเป็นมากจริงๆอย่างเช่นในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องภูมิต้านทานมีปัญหาเรื่องความไวในระบบทางเดินอาหารมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้อาหารพอทานอาหารบางอย่างเข้าไปปุ๊บกลายเป็นสิวอักเสบรุนแรง
อืม ค่ะ
แล้วทำให้คุณจะต้องไปทานกลุ่มสเตียรอยด์ไปฉีดยากลุ่มสเตียรอยด์ต้องไปใช้ยากลุ่มวิตามิน A รับประทานอะไรก็ตามพวกนี้มันใช้ต่อเนื่องไม่ดีพอใช้ต่อเนื่องปุ๊บมันก็ทำให้เกิดปัญหา งั้นเวลารักษานอกเหนือจากการที่เรารักษาภายนอกก็คือให้ยาทาแล้วนะคะหรือให้รับประทานยา หรือไปใช้กลุ่มเลเซอร์เข้ามาช่วยในการที่จะ
อืม
ปล่อยความร้อนเข้าไปและไปลดการทำงานของต่อมไขมันทำให้การเกิดสิวลดลงหรือว่าไปช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่มันเสียออกไป ช่วยลดการอักเสบของผิวช่วยลดปัญหาการเกิดหลุมสิวหรือรอยแผลเป็นนะคะช่วยฆ่าเชื้อสิวแล้วเนี่ยมันก็ควรจะต้องดูแลสุขภาพภายในร่วมไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งการดูแลสุขภาพภายในก็จะมีตั้งแต่การดูแลความแข็งแรงของผิวขับไอ้พวกของเสียออกไปนะกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นการรักษาที่เราเรียกว่า biopuncture หรือการฉีดฝังเข็มนะคะเพื่อจะช่วยในการปรับสมดุลการทำงานของอวัยวะต่างๆหรือไปปรับสมดุลนะเพิ่มภูมิต้านทานการทำงานของผิวให้มันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคืออาจจะต้องไปดูแลสุขภาพละ
อืม
คือต้องไปดูว่าไอ้ผลที่เกิดจากการใช้สเตียรอยด์ทำให้เรามีผลอะไรต่อการทำงานของร่างกายบ้างนะคะมีความเสี่ยงของเบาหวานไหมนะคะหรือมีปัญหาภูมิต้านทานอะไรไหมอาจจะต้องไปใช้วิธีปรับสมดุลการทำงานของร่างกายไปควบคุมการรับประทานอาหารการออกกำลังกายการนอนหลับพยายามเพิ่มภูมิต้านทานร่างกายให้ดีขึ้นนะคะหรืออาจจะต้องมีการเจาะเลือดเพื่อหาสาเหตุว่าภูมิต้านทานที่มันเสียไปมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้อาหารไหมจะไปดูแลยังไงไปแก้ไขยังไงอาจจะต้องเอาน้ำเกลือเข้ามาช่วยหรือเปล่านะคะหรือจะต้องทำกลุ่มของดีท็อกช่วยไหมปรับสมดุลระบบลำไส้ช่วยไหมนะคะหลายๆอย่างพวกนี้คือมันเป็นวิธีที่จะต้องถูกนำเอามาใช้ในการปรับสมดุลในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาภูมิต้านทานที่มันเสียไปจากการที่เราได้รับสเตียรอยด์ไปนาน
อืม อือหือดูมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะคุณหมอคะมีหน้าคุณหมอถึงบอกมันรักษายาก
ๆใช่ ใช่ค่ะรักษายากเพราะมันต้องดูแลทั้งภายในและภายนอกคุณแนน
มันต้อง อืมอย่างนี้มันจะมีผลข้างเคียงไหมคะคุณหมอคะ
ผลข้างเคียงจากตัวของสเตียรอยด์เองใช่ไหมคะก็อย่างที่บอกว่ามันไปมีผลในระบบการทำงานของร่างกายได้ทุกระบบเลยนะมันมีผลได้ตั้งแต่ระบบการทำงานการเผาผลาญของร่างกายการเพิ่มระดับน้ำตาลเรื่องของกระดูกพรุนนะคะหรือว่าในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะของร่างกายอย่างเช่นถ้าให้ในเด็กก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ อืม
ผลของมันนี่ก็ต้องมีการดูแล ต่อเนื่องไปการปรับสมดุลภายในร่างกายของเราเองเนี่ยก็ต้องดูให้มันเหมาะกับในกลุ่มคนไข้แต่ละคนว่าเราควรจะใช้วิธีไหนใช้เพราะอะไรนะคะแล้วก็จะไปเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายได้อย่างไรให้มันกลับทำงานปกติ
อืมวันนี้นี่คุณผู้ชมได้ดูนี่คงจะได้ข้อคิดเยอะมากเพราะว่าบางทีเราอาจจะตกเป็นเหยื่อแบบไม่รู้ตัวนะคะคุณหมอ่คะ
ใช ใช่
ถ้าวันนี้เราเป็นเหยื่อสิวผิวเราติดสเตียรอยด์ไปแล้วแล้วเราก็มีสิวสเตียรอยด์เกิดขึ้นเงี้ยเราจะมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
วิธีการดูแลโดยทั่วๆไปคือการดูแลให้สุขภาพแข็งแรง
อืม
ก็คือการปรับสมดุลการทำงานของร่างกายให้ร่างกายเนี่ยมีการทำงานที่ดีนะคะแล้วก็มีการขับของเสียออกไปตามปกติให้มันมีเมตาบอลิซึมของเซลล์ที่ดีให้ร่างกายแข็งแรงไม่มีสารพิษในร่างกายเยอะเกินไปนะคะเมื่อร่างกายเราสมดุลนะคะเมื่อเราสามารถจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงร่างกายก็จะมีการปรับซ่อมตัวเองแล้วก็มีการเพิ่มภูมิต้านทานขึ้นมาก็ทำให้เราชนะ
ค่ะ อืม
ได้นะคะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดผลพวงข้างเคียงมากมายที่เกิดจากภูมิต้านทานที่มันเสียไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังเรื้อรังต่อเนื่องด้วย
แล้วก็ยังเรื้อรังต่อเนื่อง
อื เหมือนที่คุณหมอพูดไว้ต้นรายการเลยว่าถ้าสวยก็ต้องสุขภาพดี
ใช่ใช่
งามจากภายในสู่ภายนอกถ้าเกิดระบบดีปุ๊บทุกอย่างมันก็โอเค
อืม ใช่ คืออย่าไปหวังแต่ว่าอยากสวยอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าไอ้อะไรที่เรามาใช้กับผิวเราหรือมาใช้กับร่างกายเรา
อืม ค่ะ
มันต้องดูว่ามันก่อให้เกิดผลต่อเนื่องหรือเปล่านะคะบางทีเนี่ยพอภูมิต้านทานร่างกายมันเสียไปแล้วเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
บางทีมันก็ยากที่จะทำให้กลับมาสู่สภาพปกติ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยน่าจะได้เคล็ดลับนะคะในการนำไปพิจารณาเดี๋ยวนี้จะซื้อยามาทาหรือว่าจะซื้อยามาทานก็ตามแต่เนี่ย่
ใช่ใช
ต้องดูดีๆนี่แหละค่ะติดตามรายการวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการคุยกับหมออัจจิมาแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคุณหมอจะสรรหาเรื่องสนุกๆแล้วก็มีสาระมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนแต่ว่าอาทิตย์นี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เรามาร่วมสนุกกับคำถามส่งท้ายรายการกันนะคะและคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ
การปรับสมดุลภายในทำให้ผิวแข็งแรงต้องใช้วิธีใดระหว่างข้อ 1 เลเซอร์ หรือข้อ 2 การฉีดฝังเข็ม
ทราบคำตอบแล้วคลิกเข้ามาที่ www.facebook.com/medisci ก่อนตอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะเราจะแรนดอม1ข้อความที่ตอบถูกรับของรางวัลดังนี้เลย นี่คือคำตอบจากสัปดาห์ที่แล้ว และรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วติดต่อรับของรางวัลได้เลยนะคะ